สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบอนครับทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ วันนี้มาดูถังน้ำเชื้ออยู่ที่ สารคามพี่น้อง อาจจะเป็นตลาดบ้านหันมั้ง อืมตลาดบัว อยู่บ้านเขาเวาตำบลเขาเวา ขึ้นอำเภอเมืองสารคามนะครับ อืม สมเทียมพี่น้อง มาดูอุปกรณ์ มืออื่นอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตลาดบัวเด้อฝากพี่ฝากน้องติดตามผลงาน หลายๆคนน่าจะรู้ว่ามันเป็นหม่องใด เพราะว่ามันมีบ่กี่หม่อง น่าจะเออมีหม่องเดียวละครับอยู่นี่ อยู่บ้านเขาเว้าสารคามเลย ตอนนี้ผมกำลังเติมอ่า ไนโตรเจนเหลวครับอืม ผมใส่ถังยี่สิบลิตรพี่น้อง อ๋อน้องมาเตรียม กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูพ่อพันธุ์ มีครบ ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปได้บ่ ถ่ายคลิปได้ถ่ายวิดีโอได้บ่ อ๋อ อืมชาโลเร่ โอ้เยอะครับ อยู่ไกลมีโอกาสก็มาพี่น้อง มีหลายสายพันธุ์ซะเหลือเกิน เดี๋ยวสิเบิ่ง อืมตัวนี้ของปูติน ชาโลเล่ แบงกัด โอ้บีบ อืม ซูกาลุช เยอะแยะครับ ถังอุปกรณ์มีหลาย อืมมีกล้วยพอ พอพันกล้วยกันหลายเลยพี่น้อง อืม เพชรลำโขงอืม นี่ของผมต้องในตัวนี้ ผมเน้นบรามัน มณีแดงซูเปอร์เลสเคฟเก้าร้อย เอช เค หกหกแปด ฮุสตัน ช็อกโกแลตอืม เห็นสมกันหลายช็อกโกแลต ผมต้องเอาหน่อยครับช็อกโกแลต เดทพาโพเช่ ตัวแมนกระทิงแดงแดงใบเล่ ต้องเลือกหนังหนาๆขาแข็งใหญ่ๆก่อนครับ ช็อกโกแลตสี แดงใบเล่กับสีพี่น้องสีงามเลยแดงใบเล่ อืม ทองแดงก้าวไกล โรนัลโด ฮะ เดี๋ยว บามันนอกมาดูก่อน โห เรดล็อกเกอร์วิน โอ้ดีบี ดีบี เมื่อก่อนเฮ็ดคลิปใหม่ๆดีบีนี่ดังๆ โอ้อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า ชอบเพื่อน ต้องเน้นเนื้อมีเนื้อเอาเนื้อหลายๆกับโครงสร้างหลายๆสี ซุปเปอร์เอ็กอืม ปีศาจแดง แจ็คพอตร้อยล้าน โอ้ เค เอฟ สามหนึ่ง เค เอฟ หกแปด อืม อ้าว
เอาแต่
ผมจะเอาน้ำเชื้ออยู่ อ้นเอาตัวใดน้ำเชื้อคน
นะ
น้ำเชื้อ
กำลังเลือก
กำลังเลือกอยู่ <laughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หมื่นเท่าไหร่หมื่นสามเท่าไหร่นะ
อันไหนก็ได้
เดี๋ยวสิได้เบิ่งเงินตอนนี้อยู่ที่หมื่นสามเท่าไหร่หมื่นสามสองร้อยสามร้อยบ่
อันไหนก็ได้
ของผมนี่อยู่ที่หมื่นสามเท่าไหร่
ประมาณหมื่นสอง เอาไม้บรรทัดมาบ่
เอาครับ
ไม้บรรทัดสิราคาพันหนึ่ง
โอ้พันหนึ่งบ่ โอ้เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อน
เพราะว่าถ้าเราลดให้เก้าร้อย
มันก็จำเป็นอยู่เลย
ฮะ
เป็นบรรทัด
ก็เอาไว้ย้อน วัด ว่ามันอยู่ระดับใด
คันถ้าบ่มีไม้บรรทัดนี่สิบ่ฮู้เลยแม่นบ่ว่า
ตาชั่งชั่งน้ำหนักเอา
โอ้ชั่งน้ำหนักเอา
แม่นแม่น
อ๋อ
แต่คันมีไม้เราเราก็ง่ายเสียบลงเราก็วัดได้ไง มันก็รู้ว่ามันอยู่ระดับใด
มันหยังฮู้หม้องเดี๋ยวมาส่งงัวเดี๋ยวก็สิแวะ มาส่งงัวดูอยู่ เดี๋ยวสิแวะซื้อนำเพิ่นนะ สารคามมา <laughs> ทุกอาทิตย์เลย สารคาม สองพันเอ้าเดี๋ยว เอาเจ็ดนาทีแล้วพี่น้องเอาจากแปดนาทีเด้อพอแบ่งโฆษณาได้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งหยังเนาะเอาเบิ่งถังก็ได้ นี่ยี่สิบลิตรประมาณพันพันเอ็ด นี่ ขึ้นอยู่กับปากเพื่อนพี่น้องปากกว้างปากแคบมีอยู่สองปาก นี่ถ้าใส่โม่ใส่ต้องเป็นใส่นี่ต้องใช้ท้ายมาใส่ใส่นี่ ใส่นี่ก็ได้นี่เวลาไปใน ในทงไฮทงหน้านะครับ สามลิตรนี่มันสามลิตร นี่สิบลิตรยี่สิบลิตร สามสิบลิตร เออตัวนี้มีอันนี้ให้ผมบ่ครับมัน ถุงผ้านี่ไหม
ถ้าเป็นถุงผ้าบ่มีมีแต่ถุง หนัง
เออนี่แหละถุงอันนี้มีอยู่แม่นบ่ครับ
มีแต่ใส่
อ๋อ
ได้อยู่แต่บ่มีตัวไพ่
อ่ะอ่ะโอเคโอเคแปดนาทีละ เดี๋ยวผมสิลงมาให้ มื้ออื่นก็อยู่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับอืม ฝากติดตามผลงาน ยอดวิวบ่ขึ้นเลย <laughs> โอ้ยยังดอกซอยพี่ซอยน้องขายงัวครับ ผมแซวพี่น้องเล่นเด้ออ่ะประมาณนี้ละ สวัสดีครับ